เอาละครับชาวคณะฮะตอนนี้ใครที่มีอาการปวดหลังนะตั้งใจฟังนะวันนี้จะมี สาม ท่านอนลดอาการปวดหลังมาฝากครับ หนึ่งครับท่านอนตะแคงข้างนะฮะก่ายหมอนนะฮะการนอนตะแคงข้างที่ถนัดนะฮะแล้วก็หนุนหมอนที่ศีรษะตามปกติเลยนะฮะแล้วก็งอเข่าทั้งสองข้างนะครับแล้วก็วางหมอนหนุนนะฮะไว้ระหว่างขาทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เข่าที่อยู่ด้านบนเนี่ยแตะที่นอนนะครับมิฉะนั้นนะฮะกระดูกสันหลังส่วนล่างของเราเนี่ยอาจจะพลิกได้เลยนะซึ่งก่อให้เกิดอาการปวดหลังและก็สะโพกได้นั่นเองนะครับสองครับท่านอนหงายหนุนเข่านะฮะการนอนหงายแล้วก็หนุนหมอนที่ศีรษะนะครับโดยที่ปล่อยตัวตามสบายเลยครับลูกพี่นะฮะแล้วก็วางหมอนหนุนอีกใบหนึ่งเนี่ยไว้ใต้หัวเข่าทั้งสองข้างนะฮะเพื่อรักษานะฮะความโค้งของกระดูกสันหลังส่วนล่างนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังแบบไม่รุนแรงมากเท่านั้นเองนะครับนะฮะแล้วก็มาที่ท่าที่สามครับอันนี้เป็นท่านอนคว่ำนะครับหนุนหน้าท้องนะซึ่งถ้าลูกพี่ไม่สามารถนอนท่าอื่นได้นะครับและจำเป็นต้องนอนคว่ำนะครับอันนี้เฮียแนะนำเลยนะฮะว่าให้นอนหนุนหมอนนะครับบริเวณช่วงคอนะครับแล้วก็หน้าอกส่วนบนนะฮะโดยหันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เอาหมอนหนุนอีกใบเนี่ยมาวางใต้บริเวณสะโพกนะฮะเพื่อผ่อนคลายความตึงของหลังนะฮะแล้วก็ถ้ายังรู้สึกตึงอยู่นะฮะหรือว่ายังปวดอยู่ก็แนะนำให้เอาหมุนที่อ่าหมุนเอ้ยหมอนที่หนุนหมอนที่หนุนศีรษะออกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะข้อมูลและก็สาระความรู้เพื่อสุขภาพจากสสสนะครับ
มหานคร health กับหมีคณัชชัย